สี่ห้าศูนย์ไห้คือแจกอะแบบว่าประชดสามีก่อนมือนี่บ่ได้เพราะว่าเราฝัน
อีหลี เราลุกขึ้นมาเว้าติ
มันมายังก่อว่าพัฒนา
เราฝันว่าข่อยไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
ค่ะ
ลดราคาประชดสามีไปเลยนี่อุ่นดิ
ไอายเราฝันว่าอย่างเพียน
ฝันว่า เราฝันว่าข่อยไปคุยโทรศัพท์กับคนอื่น แล้วเราก็เลยศูนย์ให้ข่อยแบบอยู่ซื่อๆกับพี่คิงหัดหันมาหาเขาแบบว่าไปไหนมา เอ้าไปไหนมา
ข่อยก็นอนอยู่นี่
ตอนนั้นประมาณตีสี่ได้มั้งเออจะไปไหนก็อยู่ข้างนี่ก็เลยว่าสิไปไหนมา ตัวเองมีคุยกับใครเอ้าเขาจะไปคุยกับใครกันเลยก่อนกันเลยก่อนแล้วเขาจะไปคุยกับใครตัวเองเขาไม่ได้คุยกับใครเลย
ถ้านอนอยู่ข้างๆ
เขาไม่ได้คุยกับใครเลยตัวเองคิดมาก เขาก็นอนอยู่ข้างเนี่ย
ใครตัวเราลุกขึ้นมาถามมันซื้อเหล้าว่าตีพอ
เออ คุณทุกๆคนที่อุดหนุน หมดเลยเกลี้ยงขายได้ขายได้หลุดมากี่ตัวคะสองตัว
สองตัว
หลุดหลุด หลุดจำนอง <laughs> หลุดมาแค่สองตัวเท่านั้นนอกนั้นขายหมดเลยขอบคุณมากๆนะคะแย่งกันว่าสั่นแม่นมองวานนี่
สนั่นหวั่นไหวเลย
วันนี้ก็ยังมีนะคะมีมีแบรนด์มีของแชปมีของ Just b o w มีงานป้าย แล้วก็มีธรรมดาแบบเกรดทั่วไปนะคะก็คละๆกัน สัดส่วนแอน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ดส่วนมากจะเป็นตอนนี้ยังใส่ไซส์ S อยู่นะคะก็เป็นไซส์ S อ่ากางเกงก็เป็น M ได้ M จะพอดี
เอาใส่ใหญ่มานำแน่
ได้บางที
L เอ็กซ์
อันนี้
แอล มา
มี
ใครอะ
มานั่งอย่างอยู่นี่นี่สวัสดีครับ
ถ้าขายเสียบอดครับ
โอ้ย
เอาเป็นนั่นหุ่นเนาะใส่เสียเนาะ
อืม
ที่ใส่เสียห้าวนี่มันก็บ่ได้แหละ แต่ว่าลองใส่ได้ดอกนี่เบิ่งบ่ เดี๋ยวไว้
เสืออันนี้มันเป็นเสือแบบใส่ไปทะเล บ่ถูกจ้าซื้อวันเกิดบอทุกงวดเออแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ตามมันบ่ แชร์ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ หนูก็บ่ได้ซื้อเลขเลย แนมไปแล้วหมายปองมา ก็มีหลายๆหลายๆตัวที่ ที่ซื้อหลังไมค์ก็มีนะคะต้องขอบคุณด้วยจองไว้ก่อนนะคะเสื้อผ้าใส่น้ำบ่ได้เอากระเป๋ามาขายกระเป๋า อืม กระเป๋าบ่ขาย <laughs> พี่บอยว่าแบบไม่ให้ขายกระเป๋า โสดด้วยจ้าบอกผู้ใดจ้า พอขารอพะนะ พระเอกใจเกินร้อยเพิ่นมายาม ขอให้นายเด้อมื้อนี่ มีคนบอกว่าอะไรนะมีบุญมีเน็ตอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีบุญด้วยเตอูก็ไม่ขนาดนั้น
ต้องมีบุญด้วย
กางเกง อืมมีอยู่ค่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นสีเนี่ยจักหน่อย บ่รู้สิรับได้บ่ มื้อนี้มาคำค่ะพี่น้องเพราะว่าทาให้พี่น้องกัน
รุ่นหวยกัน
รุ่นเลขก้อนเนาะ สำหรับใครที่ไม่ถูกหวยก็ ไม่เป็นไรนะคะ สู้กันต่อ ส่วนคนที่ ได้รับโชคในวันนี้ก็ เฮงเฮงแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีจ้าพ่อค่ะรอ
โอ้ยในขายเสื้อผ้าบ่เนาะเฮาบัดนี้
อืม ขอดูกางเกงใจเย็นๆนะคะแป๊บหนึ่งนะ ไซส์ไม่ได้ ไซส์ไม่ได้แต่ก็จะ เอฟ ขอให้ได้บ้างนะคะได้เลยค่ะบางคน เอฟ ไปเก็บ ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปเป็นที่ระลึกก็มีนะคะ โอ้เดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องให้ ลืมเอา iPad มาอยู่ในรถ หุ่นใดปุ่นนะ
มันได้ไปไส
หุ่นใดก็จอดอยู่เซบุ
เห็นอันขี่สวนออกไปคันหนึ่งสีดำมาแม่นๆว่าแม่นรถผู้ใดบุ
รถของของบ้าน บ้านอะไรนี่ที่เป็นโกดังอ๋อออยเอาเครื่องนั้นบอก
อันนี้หนูใส่ต่อ
หรือหรือสิเอา
แล้วเอาเครื่องหนูตอบไป
อ๋อโอเค
แล้วหนูก็สิเบิ่งอันนี้อันนี้นะ
คอมเมนต์
แม่น
บ่ถือเลข ยังไง ก็ให้ถือใจในเด้อจ้าอ๋อ มีเงินอย่างเดียวไม่พอ เอฟพอค่ะแน่จ้า เอาไปเลยขายขาด ขายขาด
กล้องยังคือดีแท้
เขามาลงใหม่ก็มีคนมาเบิ่งหลายอยู่
ขายขาดเท่าใด
โอ้ยบ่ได้มาลงแบบ
เจ็ดสิบสองบาท
สามพัน
<laughs> แต่ว่าค่ากินนี่
มันยังไม่ติด
เดือนละแสน
เอาคือมีกำไปนี่อย่างมา
น้ำหนักมันลดเด็
บัญชีตอนนี้
โอ้ย ลดแล้วเป็นยังไงนี่
ไม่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 
มันขึ้นเอง
หมายถึง
หวยไม่ถูกวันนี้ต้องได้ชุดน้องสักตัวพี่เพชรีสวัสดีค่ะ
เสีย